พี่น้องบักม่วงน้อยนะครับง่วงฮ้อนๆจังซี่ ต้องบักม่วงน้อยแก้ได้พี่น้องเอ้ยเด้อ เจ้าปลาแดก บักม่วงน้อย คอยว่าบักม่วงปลาแห้งแซ่บเด้อ บักม่วงปลาบ้านเฮาหอมๆ แซ่บ สีกปลาแดกตอนแบบอ้วนรั่ว แซ่บ อันนี้บักม่วงกะลีแล้วเนี่ย เป็นอย่างจังวางสั่น หน่วยน้อยๆก็มีในเนาะกูเงินเลย เสียบักหูค่อนๆไปหอดพงแก้ม เค็ดแก้วเค็ดฟันยุ่มไปหอดดากพี่น้องเอ้ย กรอบ กรอบครับก็องแดง ใส่กะปินิดนึง มีความสุขในการกิน แต่ว่ามีความทุกข์ในการขี่ แต่ว่าของบ่ได้เบ่งดอก แล่นเข้าห้องน้ำแก้ส้มกับบ่ทันพี่น้องเอ้ย ขี่ก็ขี่บ่เป็นตอน ขี่เป็นน้ำพร้อม น้ำบ่น้ำซื่อๆพี่น้อง มีหอดฟองก็ยังว่า มันเว้าเรื่องขี้นี่กินตำบักหุ่งก็เป็นขี้กูเงิดหลาย ตอนบ่ทันกินตำบักหุ่งก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บพอกินลงไปว่าซั่นโอ้ยออกมาเป็นขี้กูเงิดหลาย กรอบ แค่นี้แหละเคี้ยวแก้ว